ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับสินค้านะครับที่เหลือจากคลิปที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวมีตัวไหนกันบ้างนะครับแล้วก็อาจจะมีเข้ามาเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับผมอย่างละตัว2ตัวเนาะพี่น้องครับผมเดี๋ยวมีตัวไหนบ้างผมจะมาเริ่มไล่เรียงให้พี่น้องรับชมกันนะครับผมครับผมทางร้านของเรานะครับผมไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางเด้อเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับผมเบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้เลยนะครับผมส่วนเฟซนะครับเฟซมี2เฟซเด้อ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้พี่น้องได้รับชมนะครับผมว่าเฟซมีกี่ตัวตัวไหนบ้างนะครับผม เพื่อจะเป็น ช่องทางในการติดต่อนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตู้นี้กันก่อนนะครับผมตู้นี้เป็นตู้ 18 นิ้วนะครับผม 18 นิ้ว B1000 นะครับผมตัวนี้ตะแกรงบอกเลยว่าสวยมากนะครับผมตัวนี้ดอกนะครับผมเป็นดอกอบอ้อมนะครับผมดอกอบอ้อมทำอบอ้อม4807นะครับผม4807นะครับผมเป็นไว้4นิ้วนะครับผมเป็นของอบอ้อมนะครับผมดอก สภาพบอกเลยว่าดอกมือหนึ่งนะครับดอกสภาพมือหนึ่งเลยนะครับผมตู้ก็นี่ครับสวยเลยนะครับตู้นี้นะครับผมนี่ครับเป็นไม้อัดแท้20มิลนะครับผมตะแกรงเหล็กนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นสเปคคอนนะครับผมอย่างดีเลยตัวนี้นะครับไม้อัด สภาพสวยมากนะครับผมไม่ผุไม่บวมเด้อตัวนี้ครับผมราคาแบ่งปันพี่น้องนะครับผมท่านไหนหาเครื่องเสียงนะครับผมไว้เปิดช่วงเทศกาลสงกรานต์เด้อตัวนี้นะครับผมใบละ 2,500 บาทนะครับผมราคารับเองเด้อพี่น้องนี่ครับผมอันนี้ส่ง ไม่ได้นะครับเพราะว่าใบค่อนข้างใหญ่นะพี่น้องก็คือถ้าส่งก็พี่น้องต้องไปรับเองนะครับผมที่ DC เด้อแต่ว่า ค่าส่งบอกเลยว่าน่าจะแพงอยู่นะครับผมไม่ต่ำกว่าใบละ600นะครับเพราะว่าใบค่อนข้างใหญ่นะครับผมขนส่งก็ วิ่งนะครับวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับผมท่านไหนสนใจก็รีบๆเด้อพี่น้องครับผมเหลือเวลาส่งอีกแค่1วันนะครับวันพรุ่งนี้นะครับผมหลังจากนี้ก็ อีกยาวเลยนะครับผมจะไปเปิดอีกทีนึงก็วันจันทร์เลยครับผมวันจันทร์เลยนะครับหยุดขนส่งแจ้งมาแล้วนะครับหยุดประมาณ1อาทิตย์นะครับนี่ครับผมใบละ 2,500 บาทนะครับผมดอกไม้เอี่ยมเดิมๆทุกดอกนะครับผมท่านไหนหาไว้ใช้งานเด้อนี่ครับผมเข้ามาเลือกชมได้เลยนะครับผมผมลดราคาพิเศษแล้วพี่น้องครับใบละ 2,500 บาทนะครับราคารับเองนะครับ นี่ครับผมสีสวยนะครับผม ไร้ตำหนินะครับต่อไปนะครับผมต่อไปเป็นตู้เทอร์โบนะครับผมตู้เทอร์โบตัวนี้เป็นของค่ายเอี่ยมละออนะครับเป็นค่ายเอี่ยมละออเด้อตัวนี้ตะแกรงปั๊มนะครับผม เป็นเทอร์โบขนาด80นะครับ80ลึก80นะครับผมตัวนี้หน้ากว้างนะครับผม57นะครับกว้าง57นะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านในเด้อพี่น้องนี่ ครับผมสภาพสีสวยเลยนะครับนี่ ครับผมเป็นตู้เทอร์โบสูเต็มนะครับตัวนี้ครับท่านไหนหาตู้ไว้ใช้งานนะครับผมตัวนี้มีเข้ามา2ใบนะครับผมเป็นขอบเหล็กนะครับผมนี่ขอบเหล็ก หูจับเหล็กนะครับผมด้านหลังก็เป็นสเปคคอนเด้อพี่น้อง นี่ครับผมด้านหลังเป็นสเปคคอนนะครับนี่ครับผมตู้สภาพสวยนะครับไม่ผุไม่บวมเด้อตัวนี้จะเป็นตะแกรงปั๊มโรงงานเลยนะครับตัวนี้เปิดราคาแบ่งปันนะครับใบละ 1,800 บาทนะครับใบละ 1,800 บาทนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกเข้ามารับเองเด้อพี่น้องนี่ ครับผมราคาถูกๆนะครับผม 1,800 บาทเท่านั้นนะครับผมได้งานตะแกรงปั๊มนะครับผมขอบเหล็กนะครับก็คือปกติแล้วนะครับพี่น้องตู้สูตรนี้นะครับผมจะ ตู้สูตรนี้เป็นตู้โรงงานส่วนมากจะไม่มีขอบเหล็กมานะครับผมเจ้าของไปเพิ่มขอบเหล็กเอานะครับผมหรือท่านไหนจะเอาไปเก็บสีนะครับหรือว่าจะถอดขอบเหล็กออกก็ได้นะครับถ้าท่านไหนไม่ชอบเด้อแต่ว่าถ้ามีขอบเหล็กก็ดีนะครับเวลาเคลื่อนย้ายก็จะไม่ค่อยเสียหายนะครับผม ต่อไปนะครับผมต่อไปเป็นหม้อดึงไฟนะครับหม้อดึงไฟสยามนีออนนะครับตัวนี้เป็นทองแดงแท้นะครับผมใช้งานปกตินะครับผมตัวนี้นี่ครับผมสภาพตามนี้เลยนะครับผมพร้อมใช้งานเด้อพี่น้องตัวนี้ ครับผมส่งได้พรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับผมส่งได้พรุ่งนี้วันสุดท้ายเด้อนี่ครับใช้งานปกตินะครับผมตัวนี้60แอมป์นะครับตัวนี้ราคานะครับ 4,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ถัดมานะครับผมถัดมาเป็นของเจริญสุขนะครับตัวนี้เจริญสุข60แอมป์นะครับผมเจ้าของ ติดเป็นมาตรวัดดิจิตอลมาพร้อมนะครับตัวเข็มก็ใช้ได้เด้อตัวนี้ครับผมนี่พร้อมใช้งานเลยนะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผมเป็นของค่ายเจริญสุขนะครับ60แอมป์เช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้ 4,800 บาทนะครับ 4,800 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งให้พี่น้องได้เลยทั่วไทยนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นตู้ออเดอร์8นะครับออเดอร์8เป็นของ ขนาดเดียวกับตู้แท้กิฟนะครับตัวนี้ครับผมสามารถซื้อตะแกรงแท้ของกิฟมาใส่ได้เลยนะครับตัวนี้นี่ ครับผม ส่วนท่านไหนสนใจนะครับอยากรู้ขนาดนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามได้เด้อพี่น้องเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับผมเอาวันนี้เตรียมตัวไม่ทันจริงๆนะครับผมนี่ครับผมดอกนะครับผมดอกเป็นดอกนาโนวานะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ครับผมดอกเป็นดอกนาโนวานะครับ180เด้อพี่น้องนี่ครับนาโนวา180นะครับผม ตู้พร้อมดอกนะครับตู้พร้อมดอกใบละ 4,000 บาทนะครับใบละ 4,000 บาทเด้อท่านใดต้องการแยกดอกนะครับผมดอกละ 1,000 บาทนะครับดอกละ 1,000 บาทนะครับผมราคารับเองนะครับดอกละ 1,000 บาทนะครับหรือท่านไหนต้องการให้ส่งนะครับผมค่าส่งดอกละ100 บาทแต่ว่าโครงปั๊มผมไม่ค่อยอยากส่งเท่าไหร่นะครับเน้นพี่น้องมารับเองดีกว่านะครับเพราะว่าส่งไปกลัวมันเสียหายนะครับเพราะว่าช่วงนี้ใกล้เทศกาลนี้ครับผม ของเร่งออกนะครับผมกลัวเสียหายนะครับผมก็คือท่านไหนต้องการแยกดอกนะครับผมแยกอยู่นะครับแต่ว่าขอให้ท่านมารับเองที่ร้านเด้อมีทั้งหมด4ดอกนะครับผมดอกนาโนวานะครับผมดอกละ 1,000 บาทรับเองนะครับผมส่วนตู้นะครับตู้เปล่าใบละ 2,500 บาทนะครับผมนี่ ท่านไหนต้องการแยกนะครับผม ราคาตามนี้เลยนะครับผม ตัวนี้ ใบค่อนข้างใหญ่นะครับผมไม่สามารถส่งได้เด้อพี่น้องครับผมต่อไปครับผมต่อไปมาดูตู้ตัวนี้นะครับผมตู้เป็น ตู้กระแทกข้างนะครับตู้กระแทกข้างตัวนี้ครับสภาพสวยนะครับผมตัวนี้ สีเป็นสี ลูกกิ้งนะครับเป็นสีลูกกิ้งครับผม ตัวนี้ สีอย่างดีนะครับนี่ครับผมเป็นสีลูกกิ้งอย่างดีเลยนะครับตัวนี้ ครับผมคงทนแน่นอนนะครับตัวนี้ไม้อัดนะครับสภาพสวยเลยนะครับตัวนี้ ครับผมบอกเลยว่าสวยนะครับผมดอกข้างในนะครับผมเป็น ไม่น่าจะมองเห็นนะพี่น้องครับผม เป็น650นะครับผมสภาพมือหนึ่งนะครับแล้วก็อีกดอกอีกข้างหนึ่งนะครับเป็นดอก Nexon นะครับ Nexon นะครับตัวนี้ผมขออนุญาตไม่แยกเลยพี่น้องครับผมขออนุญาตขายเป็นคู่นะครับถ้าท่านไหนต้องการ ดอกเป็นคู่ผมแยกอยู่นะครับก็คือตู้เปล่านะครับใบละ 1,000 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตู้เปล่าใบละ 1,000 บาทนะครับนี่สวยๆเลยนะครับไม้อาแท้20 มิลนะครับใบละ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผมส่วนดอกนะครับผมดอกละ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทเด้อพี่น้อง ก็คือขายเป็นคู่นะครับขายเป็นคู่นะครับตัวนี้ไม่แยกเด้อครับผมท่านไหนต้องการซื้อเป็นคู่นะครับ ผมพร้อมจะส่งให้พี่น้องได้เลยนะครับผมราคานี้ส่งฟรีเลยนะครับผม ดอกละ 2,500 บาทนะครับผมต่อไปนะครับต่อไปเป็น ตู้ เทอร์โบนะครับเทอร์โบ15 นิ้วนะครับผมเป็นดอกโอบอ้อมไว้4 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับราคารับเองนะครับผมใบละ 3,000 บาทนะครับราคารับเองใบละ 3,000 บาทนะครับส่วนท่านไหนต้องการส่งนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้ก่อนเด้อสำหรับตู้เบส15 นิ้วนะครับเป็นไม้อาแท้ขอบเหล็กนะครับไม้อาแท้20 มิลเลยนะครับเป็นตะแกรงเหล็กนะครับสวยๆนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นตู้ มอนิเตอร์นะครับตู้มอนิเตอร์ทรง PS นะครับของค่ายไมซาวนะครับดอกเป็นดอกโครงหล่อ NPE นะครับผมตัวนี้สภาพมือหนึ่งนะครับสภาพมือหนึ่งเลยนะครับผมมีเพจนะครับสามารถใส่ขาตั้งได้เด้อตัวนี้ครับผมราคานะครับผมราคาใบละ 3,200 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับใบละ 3,200 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมต่อมาจะเป็นตู้ มาตินนะครับตู้มาติน15 นิ้วนะครับผมตัวนี้อยากให้พี่น้องมาฟังเองที่ร้านนะครับบอกเลยว่าจุกอกนะครับจุกอกนะครับดอกนี้สเปคโหดมากนะครับสำหรับดอกนี้นะครับผมนี่ครับผมเป็นดอก15 นิ้วนะครับนี่ครับ นี่ครับของค่ายนี้เลยนะครับไว้4 นิ้วนะครับผมแม่เหล็กขนาดเท่า18 นิ้วนะครับผมเป็นโครงหล่อนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตามให้ดูเนาะพี่น้องครับผมตัวนี้มีทั้งหมด6ใบนะครับ6ใบนะครับผมรับเองนะครับใบละ 3,000 บาทนะครับผมค่าส่งทั่วไทยนะครับใบละ300 บาทนะครับผมส่งได้แค่พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องท่านไหนหาตู้ไว้ใช้งานก็ด่วนๆนะครับผมต่อไปนะครับเป็น ตู้10 นิ้วนะครับผมตู้10 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นดอกโครงหล่อนะครับแหลมคอมเป็นคอม CC นะครับผมมี network ในตัวนะครับตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับผมพร้อมชุดแขวนนะครับตัวนี้มีชุดแขวนมาให้นะครับผม2ชุดนะครับผมตัวนี้แยก2ใบได้เด้อพี่น้องครับผมใบละ 2,500 บาทนะครับผมค่าส่งทั่วไทยนะครับใบละ200 บาทนะครับผมซื้อ2ใบนะครับมีชุดแขวนให้ตามนี้เลยนะครับ นี่ครับผมท่านใดหาตู้ไว้ใช้งานนะครับผมนี่ตัวนี้ดอกบอกเลยว่าสภาพมือหนึ่งนะครับดอกสภาพมือหนึ่งเลยนี่ครับสวยๆนะครับพี่น้องนี่ครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปนะครับตัวตู้ดอกนะครับให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับผมต่อไปนะครับผมตู้ใบสุดท้ายนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าทีเด็ดนะครับตัวนี้เป็นตู้วาเทคนะครับวาเทค181นะครับ181ตัวนี้เป็นตู้ สภาพมือหนึ่งนะครับเจ้าของออกมา ไม่ถึง1เดือนนะครับผม ซื้อมาไม่ถึง1เดือนนะครับซื้อมือหนึ่งป้ายแดงมานะครับผมยังไม่เคยออกงานเลยนะครับผมได้ลองฟังในบ้านแค่ครั้งเดียวนะครับตู้นี้นะครับผมเป็นตู้ใหม่เอี่ยมเลยมือหนึ่งนะครับตัวนี้ อันนี้เฉพาะท่านที่สนใจนะครับถ้าขายไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมว่า ใจหนึ่งก็อยากเก็บไว้ <laughs> เก็บไว้ลองนะครับเก็บไว้ลองเนาะพี่น้องครับผมถ้าท่านไหนกล้าสู้ราคาผมก็ขายได้ตัวนี้ครับผมราคารับเองนะครับผม11,000 บาทนะครับผมใบละ11,000 บาทนะครับผม นี่ครับท่านไหนสู้ราคาได้มาได้เลยครับผม ยินดีครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่า ซื้อมือสองนะครับได้ของมือหนึ่งนะครับสำหรับตู้วาเทคตัวนี้นะครับผมใหม่ทุกจุดนะครับไม่มีตำหนินะครับผมนี่ครับนี่ครับสติกเกอร์ตรงนี้นี่ครับนี่ยังไม่หลุดเลยนะครับนี่ครับผมอายุไม่ถึง1 เดือนนะครับผมซื้อออกมาจากร้านไม่ถึง1 เดือนนะครับสำหรับตัวนี้นี่ครับผม ท่านไหนสนใจสินค้าตัวไหนนะครับผมก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมสามารถส่งได้พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับผมแล้วก็จะส่งได้อีกทีก็เป็นวันจันทร์หน้าเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ